ทารอดกับบ่ฮู้จักเด้อ
เริ่ม
今までで最高のコンサートだね。
บาร์เตอร์เนี่ย สวย ต่อ
Another soul?
เปลี่ยนเป็นก็ให้ละ โอ้เหี้ยกูเดินบอก สายเบิดสวย
フルハウスだね。
ท็อปแอสซิดแล้วกูยังมาท็อปอันนี้
レルボーネの塔を壊したよ。
ท็อปคิวแล้วมันมิกซาเลกูระนาบ้าตาย ท็อปแอสซิดเลยแม่นแพนด้าไหมกูละท้อ ตัวที่เล่นแม่งหาอะไรสกิลอยู่ทั่วแมปมา
เลยไอ้ธงเอามาเนี่ย โอ้บ่ฮอดหรอก ตายโทษ
โอ้มันสะท้อนดาเมจบักธงนี่ไหมกูงึด ฟาดคูณ3คูณ2เนาะโอ้ย เดี๋ยวกูกำลังไปทงมาทางใกล้เนาะ
ตายสอง
มันวอล์กเหมือน
หมด กวนตีนกูดีนัก
I could defeat you in my sleep.
วิ่งเตะให้กูจักสองรอบได้อยู่
กูวิ่งมานะ สวีหิวแสงอะมึง
Course.
ได้เจออันต้าไวโอเลตกูแน่จากการสวีเบง
กลางกลางกลาง
เดี๋ยวกูไปเอาสวีเบง
Yep.
บติดมันเป็นไอ้ปั่นนะปั่นวอล์กมันบติด กูเห็นสรุปมันเมือแล้ว เสียงมันยังค้างในหูกูอยู่เลย
Payback.
บ่ได้บ่ได้
กูมาปุ๊บตายปั๊บกันเลย
มีคาถาฟ้าวะ
ให้ไม่ได้ที่ศิลกู
ไอ้ บัตรมีคาถาฟ้า
สุบีจุ่มกันเหรอ
อืม
โอ้
พลาด
อย่าละกูนี่มาแต่บ่ได้
มีBKB อยู่เก็บได้อยู่มั้ง
บ่คุ้ม มันอาจจะถือไอ้เขาโซโล่เอาอันนั้นได้มันหนีอะเวลาจะเอ้ยฟินได้ฟินได้ ดักฟินดักฟิน 5 4 3 2มาแล้ว
Of course. Time to Bad lads get smacked in the face. Ah, serenity has returned to this place.
สงสาร สงสารเขาเหลือเกิน
ช่วยไม่ได้มันเป็นปรปักษ์กับกูเอง
Onwards I go.
มึงอีกคนมาดิ
You bring chaos.
ไพโลไม่เอาบิง
มอบกูรุ่นนี้ ให้กูซื้อเกิดคนละสัวแต่กูบ่มีเงินซื้อแต่กูเอาไป 2,000 ไม่พอเหรอวะเนี่ย ไอ้ท้ารถก็ออกของบ้างก็ดอกก็เดี่ยของหนีก็บ่มีมึงเด่นด้วยกันนี่ <laughs> วินวอล์กก็ได้เด็กจาน เลือกอย่างขี้ร้ายมึงเอาบิงไปเลยก็ได้กูบ่ว่ามึงดอกท้ารถ <laughs> ปอดอันปีศาจดื้อนี่
Why can't we be friends?
ที่สกิลมันได้คอยเปิด BKB ทารอตกู
เฮ้ยก่อสะท้อน
Why can't we be friends?
สวิปก็สะท้อน
นาตะ
<laughs> กูก็เบื่อคือกัน เอาการทารอตถละมันก็ขึ้นถืออยู่แต่ว่าก็ถือละถือเลยเลย
ยิงไปเมื่อกี้เวอร์เลย
มึงยิงสะท้อนเหรอ
อืม
กูว่า มันออกตอนไหนวะถ้าไอ้สวิปไปแล้วนะเหมือนละเข้ามุมบ้างไหนวะ เดาว่าอะไรแต่บักห่านี่ก็เก่ง
เขามุมซ้ายยืนอยู่มุมนี้กัดวาร์ปไปแล้วมันบ่เห็น
ก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
คอนตันต่อเลยโด
มึงออกคอนตันได้บ่ล่ะฮารอต เดี๋ยวก็บอกใครอ่ะ มึงก็
แมนแมนมันชิโด
ไอ้เหี้ยทารอตมึงออกได้บ่ล่ะคอนตันนะ มึงออกได้ก็ออก ได้วอล์กได้วอล์กถือว่าสวย
ดักเอาบัตรเนี่ย
เออเก็บบัตรได้เก็บบัตรเก็บบัตรบอสังกับแบ็กมิดเอาไหม ไปบอดเอาตรงเอาวะกัน
เอาไป
ขอโทษกดแนสแมกดาว ซ้ำไปเลย แม่แล้วมันตันกู เกาเกาเกาสวย โอ้ยมานาบุพอวะ
โอ้โหบ่ตายเหี้ยน้ำเน็ตก้อยโพด
กูอยากช่วยมึงอยู่นะแต่มานากูบ่พอ
โอ้ยตาหน่อยเดียววิเชเลมเล่นกลับมาก่อน
ห้องตายดาบสามสี
เอ็นอย่างมันไม่ได้เลย
ทารอนเฟสแม่มาเตอร์ตัวซอย
เอาอย่างไปสู้มันนี่วิเชเลม
มึงแค่ออกไอ้ได้คาถาฟ้านะแค่นั้นก็จบเลย ทารอด ทำไมมึงสมองน้อยอย่างนี้เนี่ยฮะ ดาเมจมันเข้ามึง100%อยู่แล้วแค่ท่าสองมันก็มันบ่ได้รับดาเมจหาเอ้ย มันมีคาถาฟ้า โว้ยเอ้ย โอ้กูมีสเกิร์ตบ่แม่น
ต้องออกโนว่ะ
กูกำลังที่ออกมันบ่พอ สวีเบตมีคาถาฟ้า ขนาดก็กระดูกกันบ่ได้เลย
แม่นแม่นบ้านไป
ในได้ในได้บอกเขาในนะในนะในยังไม่เกิดอยู่
ในดีกว่าใน
บ่ฟังเลย มึงฟังกูอยู่บอกว่า เล่นไม่ฟังเลย
ต่อเลยโดต่อเลยดันคลิปเข้าไป เอาหมักโดวาร์ปเหรอ หมักโดวาร์ป กลับมาก็เฮ็ดหยังบ่ได้มันสิกลับมา
อู้บ่ตาย เหี้ยกู
ถ้ารอดบ่ฟังอ่ะ ถ้ารอดล้านอ่ะ
ตัดรวมหมดดิเพื่อนทารอนรวมหมดดิ สวยไอ้ตาเตะมันสวย ปิ้นปิ้น
シリアルシンガーダブルタップフルハウスだね。
บ่ฟังกูถ้ารอดก็ซั่นก็บ่แย่ปานนี้หรอกทีม ก็ฮู้อยู่เจ้าของแม่งช้า
Of course.
ไอ้ตา
หยัง
ขึ้นยิงโบหรืออันนี้ขี่ดีป่ะไอ้ขี่แดงอะ
วิ่งโบดีกว่าอย่าไปออกกับคิ
เอาดูดใหญ่เอาดูดใหญ่เอาดูดใหญ่ มันจะไปโดนโคเด็กชุดเดียวตาย
บอกว่าต่อจากดูดใหญ่แม่
บิ๊กโบเลย
ไป
บ่ได้อะเบิดหรอเกิดบ่หรอ มึงอยู่ใส่ตรง
เออตัวใดล่ะ
เอา
ไปถึกไปโล พอ
บีบี ถอยได้ยัง
บ่ได้
เฮีย มึงโลกแดกทางฟ้านะ
ได้แล้ว
ได้แล้วก็โอเค เอา ไอโดไอควาย
โทษโทษ
ตีทีมดิ
กลัวมันตีเอง
โอ้ยบักโดเอ้ยยังเป็นสะเอิง
งึด
เบิดขับสิเว้ากูกะเบิดขับสิเว้าเหมือนกัน มึงไปหลอยบ้านมาทางหนึ่งกูเสียอภัย
โอ้ย
โดด
ขอโทษเมื่อกี้นี้
ถ้า ถ้าเขา
กูไม่ได้
ถ้า
โลก
ตั้งใจเลยย่างไปว่าที่ขายของแล้วแกเก็บว่ะ
ทีมเขา ถ้าทีมเขาออแล้วมึงไปลอยกลาง
แม่นตัง
ดันคลิปไปสูงไว้อะ
เล่นเกมอยู่
เดี๋ยวกูไปล่อตีนเอง ฆ่าทิ้งเลยดีกว่า
โอ้ยปีนมันหลอกกัน มันอยู่กลางไม่ได้ตามขึ้นเลย
มันจะผ่านเดี๋ยวว่าถ้าว่าปักหาปักกันนะไอ้บักสวิเบต
มีบอร์ดอะ
ไอ้สวิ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 โอ้ย
ปลาบอร์ดปลาไปเต็ม
แม่งเอ้ยกูเอาลืมดัดมากูอย่างกูวะ โอ้กูไม่น่าซื้อดัดไว้เนาะ
มันมินบอสไอ้ตั้มที่เปิดไฟลง
กูไม่ได้ซื้อดัดมาว่ะถอยก่อน
เอ๊ะไอ้
กูบอกถอยก่อนนะวะ
อู้
กูบอกถอยก่อนไปซื้อดัดมา
ดูดใหญ่
กูกลับเลยกูกลับตรงกูกลับกูกลับ ถ้ารถมันสิเป็นหลอยอย่างทางนั้น กูเสีย BKB แล้วกูเสีย BKB กลับบ้านแล้วเด้
Yep. Of course.
สวีปแผ่นค่ามาได้วันนี้ทารอตอยู่ใส่ โอ้กลับมาแถวทารอตเด้อย่าหาเอสตัน
ตลอดกลับมาตลอด เฟกคลิป
โอ้มีอันนั้นอ่ะ
ถ่วงไว้ด้วย คอยเกิด20 วิ
That ability is
บ่สำนึกนี่
no problem.
เอออย่าฟ้าตาย ตา มามามาตอนมา
ตายแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวกูมีเกิด ถอยไปเลย โอ้โห ไม่ฟังคนอื่นอ่ะทารอตอ่ะร้านอ่ะ
อ๋อซื้อเกิด ไป จบ
ขอลองสักหน่อยนะ
มันบ่พอซื้อเกิด บ่ตาย
มึงไม่เป็นสุดทารอตไม่เป็นสุดแล้วมึงอ่ะ มึงไม่ฟังอ่ะ พยายามแล้วพยายามแบกแล้วต้นเกมก็หลายครั้งแล้ว
กดปวดฮะ
มึงตีปลาหนึ่งเอาวินไว้เลยว่าไอ้สามเทื่อตาย แน่บาดอ่ะ
เนี่ยมึงก็รู้มันตีสะท้อนเนี่ยมันก็ตีมันน่ะ
Of the light. Why can't we be friends?
โต้ไหนก็ตามมึงตีได้เบิดทารอตยกไว้สบิเบต ของหนีมึงก็บ่มีไอ้ห่าของซนมึงก็มีแค่นั้น
มึงเบิ่งของไพโล
เนี่ยแหละมันก็เล่นแต่ซี่แล้วสายเวทมันก็ไม่ได้ผิดอย่างมากหรอก
Serial killer.
เซอร์ไปเบิด กดยับอย่างหมาสวิเบตเกิดได้อย่างไร งึดแค่นั้นล่ะ หาแครี่ของตันเหรอ
Everyone needs a nap to recharge.
ไปต่อเลยตัวเขาพี่เนี่ย ไปซื้อบทคนมาอยู่พี่นะ
This is what it sounds like when mortals
โอ้โห บักโดโอ้โห โอ้ยซูเปอร์ทีม เขาเซี่ยวสามทางแล้วแม่งมึงสิไปเสกมันสิไปเสกกันนะมันหลงตะกันเบิกมัน
ไปไหนกันวะเขาเอาบาแลกกูหมดเลยเนี่ย
คอนเถอะ คอนเถอะกูเบิ่งยากอีหลีตานี่
ยอม
กูยอม ถ้าตายกูสิบ่ว่าแต่เลยมันมาตีบ้านมึงอยู่นี่นะพวกมึงไปเสื้อกันกูอยากรู้ โอ้กูเสื้ออะไรแพ้ได้จังไงวะโธ่ เสื้อกูเหรอแพ้ได้จังไงวะ ทารอนแม่งล้านล้านชิบหายปะกันนี่กูควรเล่นกับคนอื่นเลยมึงควรไปโซโล่อะถึงแล้ว มึงล้านอ่ะ เกิดมากูเคยเห็นไปเล่นล้านบันนี้